ละขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งและฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระไหลล้นมาฮบกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยเร่งเชียร์โอ้ยโอ้ยนี่นา องค์อินทราคือนามข้า และอีกมากมายเทวา และนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังบ่หูเมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุเทเป็นเรื่องใดเนาะท่านองค์อิน เกิดเหตุที่ยังบนสวรรค์ของเฮาหรือท่านองค์อิน
เกิดหยังขึ้นเนาะ
มีผู้ใดมาไหมล่ะท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
พองอีเด้ย เสพวกลูกเต้าลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย จักโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย
แม่นแล้วท่าน
อีกอย่างหนึ่งท่านเทวดาองค์ไม่ก็พึ่งสิมาแม่น
แม่น
เสียลงไปเกิดเลยบ่ผู้ขามันแมนอยู่บ่
เป็นพระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า
เนี่ย
ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังขึ้นไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันแล้วเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแน่นอน พอเสียให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
ว่าไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
หน้าที่ของพวกเจ้ามันยังบ่จบสิ้น
ไม่เอา กองก่อยกองก่อยมาอย่าง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
สะอีกแล้ว
หม่อมสันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยพ่อพระเจ้าค่ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นหมาเหรอ
เป็นหมามันดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
เขาบ่มีกินขี้ก็ได้ครับพระองค์
ส่วนเสียนุ่นไปเลยเด้อ เอ๊ะ เพราะว่าหน้าตาคือเจ้า ต้องไปเป็นเจ้าชายอยู่ทั้งลพบุรี
โอ้ เป็นแต่รอเนาะ
อืมพอเสียเจ้าไปเกิดเป็นเจ้าชายลิง
โอ้ย
อยู่ลพบุรี
ตัวสั่นพระองค์
เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าหายไปไหนมาตั้งนาน
อยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้าน
แม่นจ้ะ
เจ้าขึ้นมาขึ้นมาทางสวรรค์
บ่มีเสียงร้องจ้ะ ออกงานหลาย
แล้วเจ้า ติดใจเมืองมนุษย์แล้วแมันบออยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์แล้วแมันบอ
บ่ทันคืดจ้ะ
บ่ท่านอยากไปเกิด
แม่นจ้ะ
เป็นอย่างคือบ่อยากไปเกิด
มีพระเอกใหม่มานำจ้ะ
เข้าใจเข้าใจ
เอาละ เทวดาไหม
เทวดาไม่สิไปเกิดที่ไสละบัดนี้
พระเจ้าค่ะ
เจ้าขึ้นมาทั้งสวรรค์แล้วเจ้ามีความรู้สึกอย่างไร พ่ออยากป่าเมียทุ่งลางวะ
แม่นอยู่พระเจ้าค่ะ
ฮะ ป่าหรือบ่ป่า
พ่ออยากฟ้าอยู่พระเจ้าค่ะ
พ่ออยากป่าอยู่ เอาละ จังคุยกัน ให้เจ้าอยู่เมืองสวรรค์ให้อยู่แบบสบายอกสบายใจ
เออ
พอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
ครับ
ส่วนพอนี่สิเดินทางไปโคราชก่อนเด้อ
โอ้ ขอเด
โชค
ขอเดชะเสด็จพ่อ
เป็นอย่าง
เสด็จพ่อสิไปโคราชที่พระเจ้าค่ะ
แม่แล้ว
ขั้นไปแล้วไปหอดแล้วก็อย่าเลาะอะไรเด้อ
เป็นอย่างล่ะ
รู้สึกว่าขาพระองค์สิรีบลงรีบลงแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าเตะปากคนได้อยู่ได้ล่ะ ลองบ่
บอ
อ่ะโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
โอ้
ผู้ใดขับรถให้พระองค์
ขับให้หมาขี่
เออไปพวกเรา ลงสู่เมืองมนุษย์ตามที่องค์อินทร์เพิ่นตรัสสั่งไว้ว่าพวกเราสิ้นเวรสิ้นกรรมกัน บนสวรรค์แล้ว ฝากลงส่งตอนกับอีกหนึ่งเพลงหนุ่ม ฝากไปในความหักความเมตตาของแฟนๆนี่คือเพลงหนุ่มต้นวิมลชัย
ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักมัน วันนี้ที่แกงเลิงจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเอามาเคียคอ สวีทกันหวานมันอีออก็แค่เลยหนอ สายตา คงมอง แล้วบ่ สงสารแน่บ่ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่ ควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้าย เห็นแฟนอายเหยียดไหลเขา และเจอจังจาง เห็นเขานั่งกอดเจ้า อายกอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลี้ยงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย
ยาวสลา
ลมบอยบอยแดดอ่อนก่อนตะวันตกดินเราเคยอยู่ดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งหินเขากอดกันเหมือนสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเลิงจานน้ำบอกเคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแลงน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำและแกงเรื่องกันได้ดานน้ำต่อใหญ่มองริมน้ำและแกงเรื่องกันได้ดานน้ำต่อใหญ่ใจมันก็มองละเพียงน้ำแกงเรื่องพวกเขาใหญ่ไว้พี่มาคอยน้องใจไว้ผู้เดียวคือไอ้มันใจไผ่เป็นใจพ่อผู้อยู่ผู้บอกก็หูว่าจบแล้วหาเขาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเรื่องจานได้สาบานกับกันน้อน้องคนใจหมองเลยมาร้อยแห่งเจ้าที่ดีใจใจของไอ้คักเนี่ยหักหลายก็แท้ก็แท้แม่นเฮา เขาควงกันจนตะวันตกไอ้น้ำตาดินดินแก้มเห็นเขากอดกัน อยากมุดหน้าตายหลบที่ไอ้สายตากูเขากินจริงหรือหวานแต่เรานั้นกลั้นใจอยู่ แก่งเลิงจานเข้ามาเริงใจหนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเพียงภาพฝากตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมแต่หายายมานั่งหากตายเดียวได้น้อยใจ คนเคยรักกันเคียงไกลคนเคยรักกันเคียงไกลไอ้ได้น้อพวกเจ้าแทนทีเลิกเลิกจานมันก็เล่นจำจีจำจีและจำจีจำจีก็เต้น สุขีสุขีแม่นสุขสันต์แข่งขาสั่นละใจได้อ่อนแรงเรื่องแห้งแห้งสั่นยางหาไว้แข่งเรื่องการบนเคยสาบานไว้ควงเขามา สังหารใจแท่นอ น้อง เออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม
จากต้นวิมลชัย มาฝากลงส่งต่องานก่อนรับปี เพลงหนุ่มเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพง
ไอ้เกิดไม่ทันสมัยคนไทยเริ่มนมคนจังเตี้ยกลมสาวไม่นิยมก็แค่ เขาชอบก็สู้ก็สาสมาร์ทแน่ปล่อยคนแรนแรนอย่างอายเสียใจเลยมา ก็เดินไปไหนก็เห็นเกินบักเตีย คำก็เตียสองคำก็เตียสิดา เป็นตัวตลกให้เขารู้ได้เนี่ย น้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงเหมือน ใคร โอ้ยนี่นางเป็นคนเตี้ยไอ้มาเสียที่ว่าเจ้าพันเด่นแม่นางเอ้ยเพิ่งเห็นว่าไอ้ไม่เลี้ยวหลอกวันใจไอ้ดินวินหักคนใดใจไอ้ดินวินหักคนใดเขาก็เดินตีไปจะรอโตเขาเตี้ยอ่อนเตี้ยหัวใจมันกันช่วงกำมาพันไอ้นั้นบ่สูงสมดูนะฟังนี่แต่คนบ่สูงเตี้ยต่ำลงจอจะรอเพิ่มเติมต่อไปที่ดูสวัสดิ์สาวมาเสียก่อจะใส่ปุ๋ยได้ยังมาละกอจะใส่ปุ๋ยได้ยังมาละกอไอ้คงไม่รอสาวมาดีว่า เป็นน้ำฟ้าต้องแต่งลงมาเทวดาปัญญาจะเป็นผู้เตียผู้เตียให้เขาเลิกว่าเสาก้มหน้าเสาย้ำสาวบ่สนใจก้มหน้าเสาย้ำสาวบ่สนใจหันไปมองเสาได้ก็บ่มีทางหลุด เป็นคนมาคำข้อเดียวจอกะเลียวนะไม่ทางอื่นปล่อยเตียตมสุดเพลินมองคนเดินกว่าคู่เดินมาปวดใจนักนะพอเกิดมาเตี้ยจนเศร้าเมืองพอเกิดมา เตี้ยก็สาวเมืองฟังเสียงอื่นผู้สาวจากเอินก็เรียกในเฮียแม่นางเอ้ยมีแต่คำมาเกียมาตบกาตอนเสามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเลือตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเลือตนกาลนาสักคนมาซอยสนคนเตี้ยมาซอยสนเออนอกคอเตี้ยเออ